ลาก่อนเพื่อน <laughs> กูว่าได้
โย้ย
เฮ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ มึงอยากได้อะไร
ตอนนี้ก็ยังนะแต่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ตรงนั้นมีนี่ใช่ไหม
เฮ้ยยิน กล่องเหนือฟิสิกส์เพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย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 
อยู่ในตู้
ตรงไหน
จัดดีเฮ้ยอุ้ยโอ้พลังโกโจไอชินเก็บได้นะมีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
เฮ้ยปืนออปติมัสยังอยู่เหรอ ปืนออปติมัสมันยังเจอ
มีคนขึ้นมาชิน โอ้ใช้หน่อยพลังอาจารย์โกโจเฮ้ยจ้า
แตกเลยแตกเลย
อุ้ยชิน อุ้ย อุ้ยอุ้ยพลังนี่มึงดูดิมึงกูดิเพื่อนอุ้ยพลังของกู
<laughs>
ใช่อ่ะ อุ้ยเชี่ยโคตรมึงเอาไปเล่นไหม ลองไปเล่นไหมนี่ไงเพื่อน ไอ้เหี้ยอย่าง
เป็นยังไงมึงไม่เล่นเหรอ
ลองเล่นดิเหี้ยอย่างมันไอ้สัตว์มี3ลูกไอ้เหี้ย
อันนี้ลองดูที่สองดิ อุ้ย ว้าวอ่ะอีกอันหนึ่ง
อุ้ย
<laughs> เอามึงเอาไปเลยอัน
อุ้ยอย่างเท่เลยพลังแกมึงคิดว่าไง้วะถ้านี่คือพลังของอาจารย์โกโจงั้นดาบที่กูพกอยู่ก็คือดาบต้องสาบเล่มนั้นสินะ
โอ
<laughs> กูเบียวเลยเหี้ยกู
ไอ้ที่โลแล้ว
อะไรนะ
ไอ้ที่ roleplay เป็นโกโจแล้ว roleplay
เฮ้ยคน ไอสัตว์กูต้องใช้พลังแล้ว จ้า ยกคนแรงเลยเฮ้ยจิตตะปูตะปูตะปูเพื่อนตะปู
ไม่แตกเลย ไม่แตกเลย
อุ้ยเชี่ยตะปูเก็บเลยน้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แตก
เอาเหี้ยพลังหมดแล้วชินใช้ได้แค่3 ครั้ง
ใครอยู่วะ
เชี่ย มีเหรอเป็นคนยิงมีเหรอ
ลองตะปูดิ
อุ้ยโคตรอินเลยจริงตอนกูปล่อยพลังเหมือนกูปล่อยพลังได้จริงๆ
อุ้ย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 แตกแตกแตกอุ้ย
เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงแค่นี้กูแตกแล้วอะ
โอ้เห็นแล้ว
นู่นนู่นบนเขาบนเขา เออ
ระเบิดเลย
เพื่อนกูจากไปแล้วอุ้ยมีคนมา
วงกำลังบีบมานะเว้ย
แค่นี้ก็เก็บวิญญาณเพื่อนกูแล้ว
ปืนระเบิดไปเล่นดิ
เก็บดิ อ่ะ อุ้ยระเบิด
ปืนระเบิดไปเล่นดิ เออเนี่ยนะ
เก็บให้มึงแล้วกันตอนนี้ แค่นี้ก็ไปละ เฮ้ยมันไม่รู้จริงว่ากูอยู่นะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูแค่นั่งเฉยๆนะไอ้เหี้ย
ก็แต่แกวิ่งไปทางเดียวกับมึงตอนนี้เลยนะ
ไม่สนครับกูแยกทางไอ้น้อง
อุ้ยเหี้ยอะไรเลย แต่ปืนพกก็มีแต่ว่า ไม่มีปืนพก ปืนพกมี แต่มีปืนพกสีขาวเนี่ยที่มันให้มาตอนเกิด
มึงเอาสีเขียวดิสัตว์
เฮ้ยเพิ่งจะเห็น
มึงเพิ่งเห็นเหรออยู่ข้างหน้ามึงตั้งนาน ไอ้ตาบอด
เพิ่งจะเห็นนะเนี่ย
มึงไม่ตาบอดใช่ไหมเชี่ย มันจะมีวิธีเดียวที่มันจะฆ่าเราได้ก็คือไอ้นี่เว้ย
เจอคำสาปเลยเขา
คือแบบมันต้องใช้พลังอาจารย์โกโจฝ่าเข้ามาเฮีย
ที่บ้านนะ <laughs> มือกูก็หายเลยไง
มือ รอเหี้ยแล้วแค่นี้ก็คือไปเลยอะ ไม่ครั้งหน้าเนี่ยวงจะบีบมาทางเราไหม เฮ้ยชิน
เอ๊ะเสียงอะไร
กูว่าโกวแหละ ลาก่อนเพื่อน <laughs> กูว่าแล้ว
โย้ย
เฮ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ขโมยขโมย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องปามาจริงๆ กูขึ้นไปหาเลยน้อง <laughs> จินกูลงไปหามึงไงน้อง
แป๊บนึง
กูจะคานไปหามึงเองไงน้อง เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ <laughs> กูว่าแล้วไม่ต้องป่าพลังมันจริงๆไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
แบบแม่งเฉียดหน้าไปเลยไอ้เหี้ย
มึงรู้ป่ะมัน ในหัวกูนึกว่าจะแบบโดนทีแล้วไปเลยนะเว้ยเมื่อกูอะไม่ใช่ไอ้เหี้ยแม่งยิงเฉียดเฉียดไปแต่สุดท้ายก็ตายเลยไอ้เหี้ย
สุดท้ายแม่งก็ยิงแม่นเกินแม่งอยู่ตัวเดียวด้วยเลย เฮ้ยนี่ไงมีคนโดดอยู่ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยแตกหมอแตกแล้วน่ะแตกทุกคนเลยอ่ะ ที่สไนซูม
ตายเหี้ยกูก็มีสไนป์ข้างล่างยิงกันตรงนี้ยิงกันมั่วเลยวะ เฮ้ยก็ดีนะเปิดเผยต้น
เฮ้ยนี่ไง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 ตัวนี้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 
ไม่เห็นเว้ยมึงเห็นอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
มันอยู่ในไอ้ตรงใต้กับอาคารอ่ะ กูตีโดนทีละ50เลยวะ
อยู่ต้นไม้กูมันเป็นมุมที่มันไม่เห็นอะมุมมึงน่าจะเห็นเอ้ยตรงนี้ก็มีอยู่ชินตรงกูอะ
โอ้ห้าโอ้แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเฮ้ยกูยิงถึงด้วยเยอะถามจริง
ตี
ที่โมเฮ้ย headshot ด้วยเยอะเฮ้ยชินกู headshot 150 เมตรอะ
มึงยิงตายเหรอ
เออ headshot ด้วยเชี่ยโคตรที่โม้ไอ้แต่การโปรอะกูไม่โคตรโปรเลยชิน มันอยู่ใต้ตีนเลยอยู่ตรงไหนวะ
ใต้ตีนเดี๋ยวมายิงกู
ไปชินมีคนขึ้นมาหากู
ขึ้นมาดีเฮียขึ้นมาดี กูขึ้นมาหามึงอยู่กูหนีขึ้นมา
ใช่มึงเหรอ
กูอยู่ข้างล่างตีน นี่ไงมันขึ้นมาแล้ว
วางลงไม่ได้เพื่อนตรงไหนวะ เขาเจอแล้ว <laughs> ตำรวจเข้ามาตอนท้ายกันทั้งนั้นแหละไม่รู้
เกี่ยว
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนขึ้นมาอีกแล้วเหรอ ตะปู ตะปู
เฮ้ยตะปูไอ้ตะปูไหม
ตะปู ตะปูกูดาวอยู่
<laughs> เอาอันนี้ไหมอันนี้คือตะปูเหมือนกันเนี่ยตะปูอีกเม็ด
ตะปูกูดาว
<laughs> คนละเม็ดกันนะ
ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
คนละกูยิงตัวนั้นไอสัตว์ 130 เมตร
ตัวนี้ปะ
ยิงโอ้ย
ก็คนเดียวกันนี่นะ
ไอ้น้องมันกล้าเล่นกูเหรอ
ตะปูสามดอกรวด
เฮ้ยยิงขึ้นมาอีกเหรอ
เฮ้ยแต่มึงคนนี้ยิงเราอยู่เนี่ยตรงนี้
ช่างมันดิมันยิงไม่โดนไอ้เหี้ยกูไม่แคร์เพราะมันยิงไม่โดน ตายแล้วไอ้เหี้ยนั่นไอ้นั่นตายแล้วนี่ไง
เออเอ้ยนี่มีคนเห็นปะเห็นปะหน้าบ้านหน้าบ้าน
ไหน รู้สึกว่าถ้ามันยิงไม่โดนกูก็ไม่แคร์
นั่นแหละ
เกาะแตกแล้วมึงอะไอ้เหี้ย
อุ้ยดอกละ70เลย
โอ้ยตาย
แตกแล้ว
อุ้ย headshot อีกแล้วน้องทำไมพี่รู้สึกว่าพี่เริ่มเล่นเป็นแล้วอะ ฆ่าไปกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวดูกัน
นั่นน่ะ ฆ่าไปคนละมึงฆ่าสี่กูฆ่าสาม
อุ้ยห้าแล้วต่างหากไอ้น้องพี่ห้าคนแล้ว พี่ค่อนข้างเก่งแล้วอะขอโทษทีแต่พี่เก่งแล้ววะ
เฮ้ย อยู่ข้างบนข้างบนกูอยู่ข้างบน
วันไหนลองไปชิน คน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หมอตรงนี้มีที่แอบ นี่นี่นี่หลบหลบไป
เฮ้ยเชี่ยมันเห็นกูแล้วแก มันเห็นกูแล้วชิน
เฮ้ยมาเลยให้มันมาเลยเตรียมตัวแล้ว
โอ้ยเหี้ย ชิน
เฮ้ยตะปูมึงโดนปะมึงโดนปะ
ตะปู โดนไอ้เหี้ย ตายเอ้ยชินคนนี้คนนึงคนนึง ลูกซองทองลูกซองทอง ชินลูกซองทอง
ไอ้กูใส่ซองเอ็กซ์ติยิงเยอะ
<laughs> ลูกซองทองไอ้น้อง